โกเทนและทรังค์ยืนเผชิญหน้ากับจอมมารบูที่ยิ้มให้เราจะต้องถูกฆ่าแน่ๆโกเทนจึงเสนอให้เราหนีแต่ทรังค์ไม่คิดว่าเราจะหนีรอดบูก้าวเข้ามาพิกโรก็บินลงมาขวางไม่คิดว่าจะเป็นที่พึ่งอะไรได้หรอกนะแต่ฉันก็จะสู้จะทำเท่าที่ทำได้ถ้าไม่ไหวก็ตายด้วยกันนี่แหละทรังค์จึงเสนอไอเดียให้เราไปขอโทษบูจึงใช้ให้โกเทนไปเตรียมขนมมาเดี๋ยวนี้เลยแต่โกเทนก็ไม่รู้ว่าจะไปหาร้านขนมได้ที่ไหนจากนั้นบูก็หาวแล้วนั่งลงหลับไปบูมันนั่งหลับครับ เด็กทั้งสองจึงวิ่งไปหาบูขอไปดูหน่อยเด็กทั้งสองย่องเข้ามาดูใกล้ๆบูหลับจริงเปล่าโกเทนจึงจะลองดึงหนวดที่หัวบูทำให้พิกโร่ต้องร้องห้ามมันอุตส่าห์หลับไปแล้วแท้ๆจะไปดั้งด้นปลุกมันขึ้นมาทำไมตอนนี้น่ะช่างมันก่อนไม่ว่ายังไงตอนนี้เราก็ต้องหาทางถ่วงเวลาไว้เพื่อเตรียมตัวรวมร่างครั้งต่อไป แต่แล้วทุกคนก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างบูก็ตื่นขึ้นมีคนกำลังมาเป็นจิตที่แข็งแกร่งมากเลยเป็นซุนโกฮังที่บินมาที่นี่เขาลงจอดต่อหน้าบูคนอื่นๆถูกจอมมารบูฆ่าตายหมดแล้วรวมถึงเดนเด้ด้วยถ้าเดนเด้ตายดราก้อนบอลก็จะหายไปด้วยทุกคนบูได้เสกเป็นช็อกโกแลตกินลงท้องไปหมดแล้ว แต่โกฮังก็ยังสัมผัสถึงพลังเบาบางได้อยู่เขาเดินยิ้มเข้าไปหาบูมองหน้ากัน บูก็หัวเราะออกมานึกออกแล้วนายคือเจ้าคนที่โดนซัดกระเด็นไปก่อนหน้านี้นี่นาแม้จะยังไม่ครบ1 ชั่วโมงเด็กทั้งสองก็ลองฟิวชั่นกันดูเพื่อไปช่วยโกฮัง โกฮังเบ่งพลังเปิดฉากโจมตีบูทุกคนตกตะลึงโกฮังทำได้ไม่เลวรับหมัดบูได้สวนเข้าไปที่ท้องแบบจุกๆบูโมโหจะซัดให้กระเด็นเลยแต่ก็ทำอะไรโกฮังไม่ได้จนโดนสวนกลับไป บูลุกขึ้นโกฮังเดินเข้ามาบูท่าทางหวาดกลัวแล้วก็โดนโกฮังโจมตีเข้าไปจับหัวเหวี่ยงไปชนภูเขาบูปล่อยพลังใส่โกฮังก็ปัดทิ้งไปได้บูใช้ท่าลูกบอลพุ่งเข้ามาโกฮังรับแล้วทุ่มออกไปต่อยกันในก้อนหินจนโกฮังโยนบูขึ้นไปบนฟ้าแล้วพุ่งตามไปโจมตีบูจนตกลงมาโกฮังอยู่ข้างหลังบูแล้วคนดูทั้ง3คนตกตะลึงแล้วตอนนี้ก็จบลง